ล่าสุด เผยกำหนดการเปิดตัวกลุ่มแคร์ภายใต้ คณะผู้ห่วงใยประเทศ เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน นายภูมิธรรม เวชยชัย ที่ปรึกษาผู้นำฝ่ายค้านได้กล่าวถึงความคืบหน้าในการดำเนินการของคณะผู้ห่วงใยประเทศหรือกลุ่มแคร์ ที่เป็นการรวมตัวกันของกลุ่มคนหลากหลายวิชาชีพ รวมทั้งผู้ริเริ่มที่ทำหน้าที่ประสานงานกลุ่ม ได้นัดหารือผู้เข้าร่วมทุกท่าน และได้ข้อสรุปเบื้องต้นว่าจะมีการหารือกันของกลุ่มครั้งที่สองในช่วงต้นสัปดาห์หน้า โดยจะมีการหารือต่อเนื่องจากการประชุมครั้งแรกเพื่อให้ได้ข้อสรุปในเป้าหมายและความร่วมมือกัน รวมทั้งสรุปชื่อกลุ่มอย่างเป็นทางการและความหมายตลอดจนแนวทางดำเนินการของกลุ่มในอนาคตว่าจะทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติในยามวิกฤต คาดว่าเมื่อทุกอย่างเกิดความชัดเจนแล้ว จะมีการเปิดตัวกลุ่มอย่างเป็นทางการภายในเดือนมิถุนายนนี้ยืนยันว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการจัดคณะกลุ่มผู้ห่วงใยในบ้านเมืองครั้งนี้จะมีคนใหม่ที่มีความรู้และประสบการณ์ที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้น ซึ่งหากได้มีการหารืออย่างเต็มที่แล้ว คาดว่าจะพร้อมเปิดชี้แจงให้สาธารณชนได้ทราบภายในสิ้นเดือน ศึกก๊กเหล่าพลังประชารัฐ บทพิสูจน์บิ๊กป้อม ผู้มากบารมีจะเจ็บหรือจบ ต้องติดตามพรรคพลังประชารัฐในรูปโฉมใหม่เร็วๆนี้ หลังกรรมการบริหารพรรคทั้ง สิบแปด คน ยื่นหนังสือลาออกเกินกึ่งหนึ่ง ทำให้กรรมการบริหารพรรคชุดปัจจุบันทั้ง สามสิบสี่ คนสิ้นสุดลง รวมถึงนายอุตตมะ สาวนายน ต้องพ้นสภาพการเป็นหัวหน้าพรรค กลายเป็นเพียงรักษาการตามข้อบังคับพรรค และจะจัดประชุมใหญ่เพื่อเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ภายใน สี่สิบห้า วัน เป็นไปตามการคาดเพื่อเปิดทางให้บิ๊กป้อม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ผู้มากบารมีนั่งเก้าอี้หัวหน้าพรรคคนใหม่ และเข้าสะสางแก้ปัญหาสะสมภายในพรรคที่มีมานานตั้งแต่เริ่มจัดตั้งรัฐบาลผสม จากกลุ่มก๊วนต่างๆ เตะตัดแข้งตัดขากันไปมาให้วุ่นมาโดยตลอด จนฝุ่นตลบไปทั่วพรรคก็เพราะแย่งชิงโควต้ารัฐมนตรี กระทั่งมาถึงขั้นแตกหักครั้งล่าสุด แต่ละกลุ่มในพรรคเปิดเกมจับมือชั่วคราวรุมถล่มกลุ่มสี่กุมารประกอบด้วย อุตตมะ สาวนายน สนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์ สุวิทย์ เมษินทรีย์ และกอบศักดิ์ ภูตระกูลให้นำไปสู่การปรับครม.เหตุใดต้องเป็นบิ๊กป้อมเท่านั้น ทั้งๆที่มีแผลการเมืองโดยเฉพาะปมนาฬิกาหรูยืมเพื่อนมาใส่ ไม่ต้องแจ้งยื่นบัญชีทรัพย์สินเพราะปปช.ออกมาชี้ชัดแล้วว่า การยืมดังกล่าวเป็นการยืมใช้คงรูป มิใช่หนี้สินที่เป็นเงินตรา แสดงเห็นว่าบิ๊กป้อมเป็นผู้มากบารมีตัวจริง รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ยุทธพร อิสรชัย อาจารย์สาขาวิชาคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช มาให้คำตอบผ่านทางทีมข่าว ก็เพราะว่าบิ๊กป้อมเป็นพี่ใหญ่ สามปอแห่งบูรพาพยัคฆ์ ปอป้อมพี่ใหญ่ ปอป๊อกพี่คนรอง ปอประยุทธ์น้องคนเล็ก ถือเป็น Big Brother ผู้มี big connection โดยตั้งข้อสังเกตเบื้องต้นว่าทำไม บิ๊กป้อมกล้าเข้ามาเพราะจริงๆแล้ว ไม่มีตำแหน่งอะไรในพรรคก็มีบารมีอยู่แล้วแสดงว่าต้องเข้ามาแก้ปัญหาบางอย่าง ในพลังประชารัฐ ซึ่งต้องอาศัยผู้มากบารมีเนื่องจากพรรคนี้สร้างมาจากหลายกลุ่มที่ร่วมก่อตั้งพรรค ทำให้เกิดความสัมพันธ์แบบระนาบเดียวกัน จนไม่มีความเกรงใจกันทั้งกลุ่มสามมิตร กลุ่มสี่กุมาร กลุ่มธรรมนัส และกลุ่มปักใต้ สะท้อนให้เห็นความสัมพันธ์ในระนาบเดียวกัน อีกทั้งก่อนหน้านี้บิ๊กป้อมได้เข้ามาเป็นประธานยุทธศาสตร์ของพรรคพลังประชารัฐ แต่ไม่สามารถแก้ปัญหาภายในพรรคได้ จึงต้องเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรค อาจจะแก้ปัญหาความขัดแย้งได้ ซึ่งส่วนตัวยังไม่แน่ใจว่าบิ๊กป้อมจะสามารถแก้ปัญหาหรือเป็นโซ่กลางได้หรือไม่ เนื่องจากภายในพรรคพลังประชารัฐมีสสหน้าใหม่จำนวนมาก อาจจะทำให้ความสัมพันธ์แบบเกื้อกูลน้อยลงมา เพราะฉะนั้นกระบวนการที่จะมีผู้อาวุโสเข้ามาแก้ไขปัญหาอาจจะทำได้ ห้าสิบต่อห้าสิบ อย่างที่ก่อนหน้านั้นเคยบอกให้สสในพรรคที่เป็นรัฐมนตรีทิ้งหมวกให้เหลือหนึ่งใบ โดยให้ลาออกจากสสก็ไม่สามารถทำได้ อาจจะเป็นไปได้ต้องมีคนอื่นมาแก้ปัญหาแทนเช่น ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ส่วนบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พยายามแสดงให้เห็นชัดเจน จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องภายในพรรคพลังประชารัฐ ทั้งที่สถานะในความเป็นจริงทำเช่นนั้นไม่ได้เช่น การจะตัดสินใจปรับครม.ก็ต้องอยู่ที่บิ๊กตู่เพียงคนเดียวซึ่งไม่ใช่ และควรต้องฟังเสียง พรรคร่วมรัฐบาลด้วย โดยสิ่งที่บิ๊กตู่ทำอยู่เพราะต้องการแยกบทบาทให้ชัดเจนเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อรัฐบาลและพรรคพลังประชารัฐ การที่บิ๊กป้อมจะเข้ามานั่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเพื่อเข้ามาแก้ปัญหาภายใน อาจจะทำไม่ได้อย่างที่คิด และตอนนี้อายุมาก มีปัญหาเรื่องสุขภาพ เมื่อจะเข้ามาในตำแหน่งนี้ต้องมีผู้ช่วย อีกอย่างการเมืองไทยขณะนี้จะใช้ผู้อาวุโสเข้ามาไกล่เกลี่ยปัญหาคงไม่เหมือนในอดีต เพราะมีนักการเมืองหน้าใหม่เข้ามาเป็นจำนวนมาก ความสัมพันธ์เกื้อกูลต่างๆคงไม่ง่าย ดังนั้นสิ่งที่บิ๊กป้อมจะเข้ามาสะสางปัญหาอาจจะลำบาก เพื่อไทยประกาศชัดหลังลือสะพัดร่วมรัฐบาลพลังประชารัฐลั่น ไม่ทรยศประชาชน เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย กล่าวชี้แจงถึงกระแสข่าวลือว่าอาจจะมีการไปร่วมกับรัฐบาลหรือจับขั้วกับพรรคพลังประชารัฐในอนาคต โดยมีรายละเอียดดังนี้ ภายหลังจากที่มีการลาออกของกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐได้ปรากฏทั้งข่าวลือข่าวปล่อยถึงการจับขั้วรัฐบาลใหม่ ซึ่งมีกระแสข่าวเกี่ยวพันถึงพรรคเพื่อไทยในฐานะหัวหน้าพรรค ผมจึงอยากขอชี้แจงต่อประเด็นดังกล่าว เพื่อให้เกิดความชัดเจนไม่คลุมเครือดังนี้ พรรคเพื่อไทยดำรงการยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยดังนั้นการร่วมทำงานกับพรรคใดต้องตั้งอยู่บนความถูกต้องชอบธรรมของที่มา รวมถึงแนวนโยบายในการบริหารราชการแผ่นดินที่สอดคล้องกัน พรรคเพื่อไทยปฏิเสธการเข้าสู่อำนาจที่ไม่เป็นไปตามครรลองของระบอบประชาธิปไตย และปฏิเสธการได้อำนาจมาด้วยวิธีการที่คำนึง ถึงแต่ประโยชน์เฉพาะตนของนักการเมือง การทำงานการเมืองและการตัดสินใจทางการเมืองทุกครั้ง ต้องยึดมั่นและคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ พรรคเพื่อไทยยึดมั่นในผลประโยชน์สูงสุดของประเทศในภาวะวิกฤต การร่วมกันหาทางออก หากเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดต่อประเทศ และต่อพี่น้องประชาชน จะกระทำได้ต้องตั้งอยู่บนความถูกต้อง เปิดเผย และซื่อสัตย์ต่อประชาชน และจะต้องมีการหารือร่วมกันของสมาชิก และผู้มีส่วนรับผิดชอบร่วมกันทั้งหมดในพรรคเพื่อไทย ผมคิดว่าข่าวลือที่ปล่อยกัน ออกเพื่อหวังผลในการดิสเครดิตพรรคเพื่อไทยนั้นเป็นการกระทำที่มุ่งหวังในการต่อรองผลประโยชน์ของกลุ่มพรรคร่วมรัฐบาลกันเอง โดยหวังอาศัยส่วนประกอบและเงื่อนไขต่างๆ เป็นเครื่องมือเพื่อเอื้อประโยชน์แก่การจัดสรรอำนาจของพวกตนเองเพื่อให้ผลประโยชน์และอำนาจลงตัวกันเท่านั้น ดังนั้นผมขอยืนยันต่อพี่น้องประชาชนและผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยว่า ไม่ว่าใครผู้ใดจะอ้างเป็นตัวแทนพรรคไปเจรจาใดๆ ตราบใดที่ผมยังทำหน้าที่หัวหน้าพรรค ผมยืนยันจะไม่นำพาพรรคไปกระทำการใดๆ ที่ขัดต่อเจตจำนงของพี่น้องประชาชนและหลักการประชาธิปไตยเป็นอันขาด ศิระจวกแรงอุตตมะธรรมนัสไม่เห็นหัวพรรค แขวะเอาสสชุบแป้งจากออสเตรเลีย นายศิระเจนจาคะ สสกทมพรรคพลังประชารัฐได้กล่าวว่า ในวันนี้ทางพรรคพลังประชารัฐได้มีการนัดประชุมพรรค โดยเปลี่ยนมาใช้สถานที่รัฐสภาเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีแทน แต่นายอุตตมะ นายสนธิรัตน์ และร้อยเอกธรรมนัส กลับนัดสสในกลุ่มของตัวเองในเวลาเดียวกัน ตนจึงอยากจะไปถามถึงทั้งสามคนว่า รู้จักหน้าที่ของตัวเองและให้เกียรติพรรคหรือไม่ เพราะทางพรรคได้นัดเวลาสถานที่เพื่อประชุมอย่างชัดเจน ซึ่งมีการแจ้งต่อสมาชิกทุกคนให้ทราบล่วงหน้าแล้ว แต่กลับไม่ให้ความสนใจกิจกรรมของพรรค หรือว่าทั้งสามท่านมีความคิดที่จะไปตั้งพรรคใหม่ตามที่มีข่าวออกมา จึงไม่ใส่ใจกิจกรรมของพรรคพลังประชารัฐแล้ว โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอถามไปถึงนายอุตตมะและนายสนธิรัตน์ว่ายังสมควรที่จะดำรงตำแหน่งหัวหน้าและเลขาธิการพรรคต่อไปหรือไม่ เพราะไม่รู้ว่าการกระทำเช่นนี้ทำไปเพื่อสร้างความขัดแย้งภายในพรรคหวังผลให้มีความแตกแยกหรือไม่ โดยคิดว่าทั้งสามคนควรที่จะหยุดบิดเบือนสร้างความแตกแยกได้แล้ว ส่วนจำนวนสสที่ไปร่วมให้กำลังใจอุตตมะ นายศิระกล่าวว่าตนมีรายชื่อสสที่ไปร่วมมีจำนวนเพียงแค่ ยี่สิบหก คน แต่ที่กล่าวอ้างว่ามีถึง หกสิบ คนนั้นตนคิดว่าเป็นการพูดให้ดูมีจำนวนมาก เปรียบเสมือนการนำสสไปชุบแป้งทอดให้ดูใหญ่และเยอะขึ้น โดยคาดว่าน่าจะเป็นแป้งจากประเทศออสเตรเลีย วีระเผยคนไทยเตรียมลุกฮือต่อสู้เพื่อความยุติธรรม หลังรับไม่ได้กับการบังคับใช้กฎหมาย นายวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันหรือคปต.ได้โพสต์แสดงความเห็นผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่าเมื่อประชาชนรับไม่ได้กับการบังคับใช้กฎหมายที่ถูกเลือกปฏิบัติจากเจ้าหน้าที่รัฐ การลุกขึ้นมาต่อสู้คัดค้านความไม่ยุติธรรมดังกล่าวจึงเป็นเรื่องปกติของเราก็ใกล้แล้ว ประชาชนจะลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งความยุติธรรม กฎหมายไม่ถูกเลือกปฏิบัติ พวกจุดๆๆเตรียมตัวได้เลยได้เจอส้นตีนประชาชนแน่ นายวีระได้นำข่าวของสหรัฐมาแชร์ เป็นเหตุการณ์ประท้วงเผาสถานีตำรวจแห่งหนึ่งในรัฐมินนิโซตา และผู้ประท้วงถูกยิงได้รับบาดเจ็บเจ็ดคน ในรัฐเคนตักกี้จากกรณีที่ชายผิวดำคนหนึ่งเสียชีวิตระหว่างการเข้าจับกุมของตำรวจ ทำให้เกิดเป็นปัญหาบานปลาย